bằng gần con là con dưỡng chong không chán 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 chán

ล่างแล้วคนยังมาโดยบ่ได้ขวบ่้นะขวเอาวเอาขก็มักดิบขวเอาก็ได้โดยโดยโดยมันไผ่มักนิดแล้วมันขวเอามาเด้อทีมงานเด้อมาเด้อพันชิญยอเข่าเด้อ นราเราตาเสียยเอแนเกี่ยวใจนะตตตา่ไหเนี่ยบ้านนีตาจ่าอาได้ได้มจากัเราลุเรียบใช่เราเนี่ยไอ้ทำบ่ได้ยไมนี่ใครอยู่พี่น้องไอ้คนมาฮะบ่บ่บ่ออะไกินขวเอาโดยขัวเอาเจ้าอันนี้แหละฮัตปัดเดียวแล้ขัวนั่นนะบ้าดยดแม่นแม่นแม่แม่นมันันหวแต่แบบนั้นว่าลูกทองบ้ามันชาดอยไม่ได้ลายคนทีนั้นบุมไกินลาบปลาดิบกยองเลยเนาะอ่ส่วนลายกะไม่แต่ขัวเอาละ เอาพี่น้องไปมาซักใครกลัวบมาเสียงกระเฮนแหบเลยเด้อเพราะว่าเมื่อคืนอ่าบอสบายพี่น้องเ,าายเ,ยงเ,เลยวัดลงคออากาศเปลี่ยนหลายมือหลายวันละก็เลยตื่นสวยแน่น้อยนึงอขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องจได่กระตามแต่พี่น้องเลยเจได่นนกะนนกาบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบ็ดสุขู่สุขคนนะพี่เนาะระวังในแต่กะ ต่างประเทศพี่น้องที่เขามารับมาชมช่องลุงเฮิร์มชาแนลคือเกา่าคือเดิมกับทักทายสบายดีพี่น้องเอสซีมันนี้การมากขึ้นบ้านใหม่ไต่ขึอนงามน้องห้างอะไรกับน,น้องอเจือยังเราเห็นเนาะบ้านใหม่มืัอนี้ก็ได้พี่เจ้าอาอ่าเพิ่นกำลังย,อองย,ออย่อเขาย่อน้ามือเราเห็นเนาะอันนี้ก็ทางไม้คั่วทางอ่า บ้านเพิ่นกําลังแต่งอยู่ครัวกินนะพี่เนาะเพิ่นกําลังสิย่อข้าย่อน้ําหนยได้แม่ได้อันว่าปามาแต่งกินนะพี่เนาะเอจะขอให้อห้ให้ลํา้ยอ่าขึ้นเฮือนใหม่แต่งเฮือนงามก็ขอให้เฮงๆปังๆเนาะพี่เนาะดย ได้ยี่วาจารย์ตันนี้ได้ได้น้ำมูยี่ว่าตัวนี้แห้งอันนี้แหละลาบพี่น้องเลยดายเล่นลับดิบก้อนไฟบับักล้วมันวามันจะง่ายเนาะเฮ็ดบาทเดียวเลยคนว่าหักยุกหักลาบเล่นับดิบรับกับคนกันคือเขาเี่ยงกันย่อนเลียงคือเขาด้าอ rồi là rồi rồi nào đôi Ờ, đôi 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 ăn đôi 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 được được đôi được, đôi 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 ăn đôi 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 đôi

พี่ทั้งพี่เอาเลยเอาเลยสบายดีสบายดีโดยเอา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 เส้นแซ่บเส้นแซบโดยเผื่อกลังงานว่ากินข้าวเศร้าพี่น้อยผูกคอต่อแขนเรียบร้อยแล้วเนาะอาริคะบันเดกกะหนึ่บ้านน้องอาเจอ อ๋อน่าไปเนาะถือว่าหลายขู่หลายคนมาหลายอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะอ่าอ่าอ่าเป็นก,กันลังกินข้าวกินน้ำอยู่พี่น้องเนาะทานกินงานเขาก็ก,กำลังไปอัพโหลดคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิง่งน่าไปเนาะวิธีการอา่ขึ้นบ้านขึ้นซองไม้เพิ่นเ่าไปเนาะจากหนุ่มคัว โอ้ดยสบายดีกินแล้วข่าวนะไม่ได้กินยังไม่ได้กินยังไม่อยากโอ้มาแต่เศร้าผลุบุตืนว้อากาศเปลี่ยนนะใช่เนาะ อากาศเปลี่ยนกลับไปกลับมาอยู่พี่้องนอ้มันก็นเลยว่า่องเ้าีจดกไปบอยันอนะปนี่ดยซ้ำซ้ำกันได้เลยเนาะปะีน <c oughs> ี้เนาะเรกรี้อัใสกอบสูงยซ้ำกันเลย nay kia, nên tài của nên thôi. ha, à, bắt vào chồng lao, phải ra hui, hui เอาพี่น้องไปรอตักเอ่อเจ้าน้อยก่อนนะพี่น้องเจ้าหน่อ,อ,นอทีมงานมาอา่อกินชาวกินน้ำน้ำกันเนาะกุนกินหลายคนก็คือสซีเซนะ่บแนเนาะแม่เนาอโดยพักคือบอกไมากินน้ำพักนะ่ะพักกับกับบุมีเนาะ แซ่บปาแม่เอมเนาะโอ้โพูดน้อยๆอยากกินยงพูดน้อยนั่นลูกสาวลูกของลูกสาวลูกของลูกไส้นั่นแหละลูกของลูกสาวลูกของลูกชส้ ลูกหลานนี่ลูกของหลานโอ้ลูกนางอ้อนเออนางอ้อนนี่ะ้ยมาให้กินเลย ยนดีครับป้ายินดีคับป้าโดยเอาเอาพอเอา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 จากแซบจักไม่แซบโดยแซบยินดีครับเราเป็นเพิ่นกำลังกินข้าวกินหนาเบิดสุขูุ่กคนยังเหลือแต่ทีมงานยังประเทศในอันนี้เพิ่นพากันไปลงคลิปอยู่ลงคลิปได้จากมหากินข้าวกินหนามอ่ารอเพิ่นก่อนนั่งไปเนาะ Mì nóng, lang lưng tivy chói lắm lưu lắm này vào năn mi kui khuy... lưu lắng la kui cái... tìm mang hôm qua la kui khuy... mi kantapadu tên bóng đôi lưng nọ đôi lưng khôn tivy khôn tinh chân tạo ยูเฮือนหลังไหน giáo sư เนยังเฮือนเรียนหลังเรียนได้คือหลังเรียนอ๋อหลงังเครื่องน่ะบ่อันที่นักเรียนที่ว่าเล่าหาแต่อาผัวนี่บ่แม่เอออ่าเป็นร้านของตอนนี้อโอ้แต่<อ>ว่าเขาเคยไปสัมภาษณ์หลายเทือกเลยโอ่รู้ว่าเป็นอยังแบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเพินเ่นพิจารณาอะไรเพิ่นเพิ่นจังใดนะพ่อโดยใส่ลูกหลานได้หรือเปล่จริง ไปลายปีเนาะดอยโดยรูกก็หลายคนดอยแล้วจำรับพอเท่านี้ละไม่ก็แบบเป็นเราเอิ้นเป็นอายเนาะดอยโดยเป็นเป็นอายทั้งพอน้องเลี้ยหรือว่าเป็นอายทั้งอันว่าเป็นทั้งพ่ออ๋อแต่ว่าเออพ่อน่ะเป็นเออไปไปสร้างเขาเขาพ่ออยู่บ้านดงนี่เนาะแมนเออตะกี้ินละพ่อเป็นทหารได้ตะ้ากินอ๋อเอาพ่อพ่อเป็นทหารนี่ เป็นประจำการใช่แต่ตะกี้ตะกี้ละเดี๋ยวนี้ออกแล้วโดยตะกี้ละพออยู่สวรรค์ตะกี้อยู่เดินบินนั่นเองอ๋ออยูุรักซีนี่เนาะอยู่เดินบินนั่นสวัสดิเขตเตก้อยู่บนนู้ดเดินบินนั่นเองโอโดยโดยเป็นคนเฝ้านี้โดยเฝ้านี้แล้วบุญแม่นคนเอาบุญแม่จำแนกเนาะโดยโดยโดยหลับเป็นน้องกันกับ พูนเอยว่านั้นเออนักเรียนนั่นเนอแต่เราล่ะแต่คือว่าคือว่าแล้วคนเล่ากันเล่าบ่คอยเก่งเบ่เป็นบ่เป็นกับประสบะารณ์พอเท่ากับเคยได้ยินยูคเขาว่าก่อนนั่นนั่นแน่นบอกได้จุ่มลูกแล้วเคยไปแวะบ่อยู่แถวนั้นเคยแวะแวะแวะเคยแวะลูกเขับไปสองคำเทือ เคยซื้อข่าวสารซื้อยังไปให้เราอยู่แมน่นเคยซื้อไปให้นั่นเราตังค์หาชุดเลิศตุลูกเต้าเนาะโดยชุดแรกศตุผู้ใหญ่เพิ่นมาเพิ่นสี่ผิดจารณาเ <Isaac. S 2> <Burg undy. S 1> บิ่งว่าเข็ดไดเพิ่นอยากซอยเพิ่นใดเพิ่นเงาอันนี้เขามันมันกระโบขึ้นอยู่กับชุดลูกนะพอ่อบางทีอเขาเสนอไปแล้วเขาใายไปแล้วเพิ่นบัดเพิ่นเพิ่นเพิ่น่นเพิ่นเนเพิ่นเพินเ่นเพิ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 ่เพ่น สำหรับที่่วาโดยแมนเขาก็ว่าเพื่อนเราก็ลำบากชุดแหละว่าลำบากขนาดเอ่อเขาก็เคยไปด้วยโดยพอเท่านี้ฉอยตะกี้เห็นได้่องนแล้วก็มันหลายปีเนาะโดยแต่ว่าิฉอยไลก์กะเขาก็บ่มีคือกันเนาะแมนโดยเขาก็เคยไปสัมภาษณ์เขาเคยไปเอ่อเ้าไปล่มน้ำเพลินอยู่แต่ว่าผู้ใหญ่เพลินยังบ่เห็น ยื่นมือเข้ามาซอยนะพอเขากับพระจักคุ้มสิวใดใดแบบว่า<อ>คันเค็ดได้หรือว่าอ่าอ่าคนใดที่เพิ่นเพิ่นจะซอยนะเพิ่นกันกระสียื่นมือเข้ามาเลยนะพ่ออันนี้ตอนนี้เขาขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ขึ้นอยู่กับผู้เพิ่นอยากซอยเหลือบางเทืีแบบพอเท<ด><ด>่าเราขึ้นมาแม่นว่าแบบเกี่ยวกับแต่ว่าลูกหลานเนาะบางตัวจริงนะหน่อยหอยไม่ควมว่า

con ơn cả cả bộ và đó và chỉ và dài khúc xuẩn nội chú rồi rồi kẻ khay kho đây hương nhu con xa chủ Rồi, cha rồi rồi mình rồi mình cứ là mình rồi ครั <c oughs> บว่าเพิ่นเพิ่นแก้ให้หรือว่าเพิ่นอยากซอยเรือกะก็เป็นบุญของนอง้องฮะนนะบางนี่นี่นหะแต่ถ้าท่ายไปแล้วเพินพ่นมันพอมีไผ่อ่าชดซอยเขามากอะได้แต่ข่าวซ้ำได้แต่ข่าวสารได้แต่ในอยู่ในกินถึงแล้วน้อยตัวนั้นนะขอโดยเนาะเพราะว่ามันอยู่ในบ้านเนี่ยมาก็ บ่แม่นพอเท่าต no ้องแบบพอเท่าก็เ no ห็นลายลังคาเฮือนเลยได้ด no ้วยอยู่ในเฉพาะบันฉลแล้วเลยด้วยแต่ว่าอยู่เฮือนใกันก็เห็นกับไม่ด้วยสามชีลังชอนก็มีอยู่หื่นกันด้วยดันั้นนะแต่ว่าเคยเข้าไปแล้วพอเคยเข้าไปแล้ะลายเทือแล้วเกี่ยวกับการแต่ว่าเวลาไปชมไปชมผ่านล่ะลูกลานล่ะ เขาเฝ้ากบกระด้างบฝเลือนนึงด้ยมีส่วนและบาง่วนใจของเขาด้วยความคนตัววกเ่เขากันศึกษาจักเม็ดด้วยด้วยทอกในกอด้ยกอตายกันไปด้วยด้ย้ใจอไรเพราะเพาะแมพอเท่านี้เป็นเป็นอายของพอโอเคโอเค โอเคเจ้าเจ้าจะดีมีแห้งพอโดยโดยโดยโยโอ้ยดอทัวสิมาในได้มาสบายดีสบายดีย่างย่างยังพนักงานกินอยู่โดยโดย เปนงานเหมือนยางเท่านี้ค่ะผลตอนแรกเพิ่นหามาให้แล้วเพิ่นมาหามาให้แหล็บทีมงานบอกไปนั่งเพิ่นก็เลยเอาให้ชาวบ้านกินไปก่อนเพิ่นวะชาวบ้านก่อนโดยตัวเขาไปบดเดียวมันยากเท่าอีกก็แห้งเลยทีอยยังพอกินได้พกันขวดขี้ปลากันแล้วนะเอาน่ะมันยากหรอกสำหรับกินได้ซื้อข็นอกนี้เพิ่นพอกินก็พอแหละเขาเพิ่นอิ่มก็พอ เปิดเอิญยุครุ่งก็บอกโอ้ข้าเจ้าประดุดขิดก้อนว่ะเดี๋ยวแม่ว่ากินโนดว่ะคนก็ถือว่าบลายบันไดเนาะกถือว่าธรรมดาสัมนี่พอดีเขาไปขุดมันอย่างเร็งโดยขันมาหลายกว่านี่ก็ของกินกับสิบพอออีกสัมนี่แหละลพอดีละวาด,ดีอ่าพอมันแล้วฮิ หน่อยจะมอนี่หอยแลอยู่ในกินแล้วมันบเ่เคยคอ,อโอ้ยน้อคนมันสิเจ็บบ่ได้ยากบ่แฮงดอกม,มันเบิ่งเทื่อลนถึกตีนถึกมือเฮ็นก็นเอาแห่เจ็บอีกไปบ่เพิ่งไป,ไป,ไป๊าๆใส่พู่นน่ะกินข้าวละ ้ยเจียงเอ้มาเจียงกินข้าวมาหน่อยเอาขวบไปเลยแหละยิ้ปไปได้ mày ừ. nắng ừ. bura ừ. ừ. mày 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 <laughs> ข่าวเฮ้ยกินข้าวมาเด้อวไปเด้อพี่น้องเด้ข้าวเอาไปเอาพักมาให้เยอะพอหอมไหมตั้งตารางด้วยตั้งยังไงน้ำบ่เออตั้งทางล้างพุ่งก็ได้โอ้มีทั้งอบไก่อบแบะมีทั้งซิ่ง

mặc dù là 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 mặc dù là

ขึ้นเดี่ยวทางเดียวพมันขึ้นยุดเะเบาเิยืแนอ๋มันจะบินไปแ้่เนาะมันจะบินเาเนาะขึ้นทางเดียวลูกก็ไปทั้ง้ได้ได้

แม่เดินมาเพื่อนมาให้หนี้กับคนที่บ้านเนี่ยเออเมาก่ไหมอ๋ออดจิกินแล้วว่เขากินเนาะอ้าเดียว อ่านี่เด้อไปัก้อนเลยามจะพานี้ยไปแแต่ละคนเด้อทำรอทั้งี่ตู้่ยายนะินข้าตินน้ำรอิมาเจ้าก็ได้เด้อนั่งกินข้าเลยไม่น้ำินน้ำ สเมียอ e ีกอนี่าจเมียกบ้านไรนเป็นเป็นองชายแล้วนางาบาดเสลาไม่ดบาเทียงแล้วโ่มาเนาะเตนั่นเป็นเจ้าอะไรมั้อนี้นะ้เหยียบไปัมภา์เหยียสทมภา์ทังไงเหยเอาเ ถามทั้งมตู้นะคนไล่นเข่ากนน้าเ้อทำ่อกาชิ้นงานไเลาี่ยแต่บอดดีนี่จสิ่าีันนี่จะทำผ้าเมบอกามี้แล้วไรอ่ะตนอบี้ยต้องช่อนบอกแล้วอยู่บอดจะเจาะก่อนเรื่องเลย